เพียงแค่10 กว่าปีเท่านั้นเองทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว ดูสิเดี๋ยวนี้ มันพลุกพล่านมากซะจนคุณนุจำแทบไม่ได้นะ
พลุกพล่าน ผมว่าสมัยตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ถ้าเทียบกับตอนนี้เงียบเป็นป่าช้าเลยนะครับ
น้าน้อมตรงนั้นมีที่จอดทำไมไม่จอดล่ะ
โอ้ยแถวเนี้ยเขาจอดกันตามมีตามเกิดนะครับใครนึกอยากจะเสียบตรงไหนก็เสียบ โรงรถที่ท่านเคยสร้างไว้อะ ตอนนี้มันก็เละเทะเป็นบ่อทรายดูดไปแล้วล่ะครับ ก่อนหน้านี้มีเด็กของใครก็ไม่รู้ เขาเก็บค่าจอดรถคันละ30 บาทแล้วใครที่ไหนมันจะมาจอดล่ะครับ งั้นเดี๋ยวผมเสียบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
อ้าวหนูจ๋าผลไม้ไหมจ๊ะอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยจ้ะ
น้อยหน่าโลละเท่าไหร่จ๊ะ
นั่นน่ะ โลละ25 บาทจ้ะ
อุ้ย ทำไมแพงนักล่ะจ๊ะแพงกว่าตลาดอื่นซะด้วยอ่ะไม่กลัวเสียลูกค้าหรอ
กลัวสิจ๊ะทำไมยายจะไม่กลัวยายเนี่ยกลัวใจแทบขาดเนี่ยแต่จะทำยังไงได้ล่ะครับที่นี่คนตลาดวันวันนึงจะเดินแทบไม่ค่อยจะมีเลยจ้ะและอีกอย่างค่าเช่าที่เนี่ยมันก็แพงแพงแล้วถ้ายายไม่บวกกำไรไปสักนิดอะแล้วยายจะเอากำไรที่ไหนแล้วหนูเอ้ย
ก็แล้วทำไมคุณยายอ่ะไม่เปลี่ยนที่ขายนะจ๊ะ
ก็หลานๆเนี่ยเขาก็อยากให้ย้ายหรอกแต่ว่าไอ้ยายมันขายอยู่ที่นี่มาตั้งแต่สาวจนแก่ก็เลยไม่อยากย้ายไปไหนอ่ะและอีกอย่างจะไปเซ้งที่อื่นอ่ะมันก็ไม่มีเงินจ้ะแค่จะหาเงินให้ค่าแป๊ะเจี๊ยที่นี่แต่ละปีละปีอ่ะก็ยังไม่พอเลย ถ้าหาเงินไม่ได้นะไอ้ พวกนั้นมันก็มารื้อเนี่ย พูดก็พูดนะยายเนี่ยอยากจะร้องไห้เหลือเกินตั้งแต่สิ้นบุญท่านไปเนี่ยยายเนี่ยมันขาดร่มโพร่มไทรไปเลยจ้ะ หนูตามสบายนะเลือกได้เลย
โอ้โหลองกองน่าทานอย่างนี้นะครับ
จ้าลองกองนะ
เหมาหมดนั้นเท่าไหร่ครับ
อ๋อลองกองเนี่ยเหรอจ๊ะ
ครับ
ก็หมดนี่ก็ไม่เกิน10 โลอ่ะจ้ะหวานอร่อยทุกลูกเลยเดี๋ยวลองชิมดูสิคะเนี่ยค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
คุณท่าน อุ้ยนี่คุณไม่ได้ฝันไหมเนี่ยไอ้สะอานไอ้ไม้นี่คุณท่านคุณท่าน คุณท่านคุณท่านเจ้าขาคุณท่าน
คุณท่านจริงเหรอ
คุณท่านเจ้าขาคุณท่านของจอมงู คุณท่านคงลงมาเกิดใหม่ตามคำอธิษฐานของจอมที่ขอพร
มาดูข้างมาดูข้างนี้มาดูข้าง โอ้ยจริง ใช่ไหมฉันว่าใช่นะ
คุณท่านเจ้าขา
ยาย นี่ไม่ใช่คุณท่านนะคะ นี่คุณนุลูกชายคนโตของคุณท่านต่างหาก
ใช่ครับ
คุณนุ คุณนุที่เคยวิ่งชนแผงแตงอ่อนล้มกระจายเมื่อเด็กๆกันเหรอคะ จริงๆเหรอคะจริงด้วยอีไม่แก
แต่เป็นหนุ่มอยู่ไม่กี่ปีเนี่ยกลายเป็นหนุ่มใหญ่คมสันขนาดนี้เชียว
น่าเชื่อเลยนะ หล่อจังเลย
ไม่กี่ปีของป้า10 กว่าปีแล้วนะจ๊ะ
โอ้ ตายเผลอแป๊บเดียวหล่อจังเลย
แหม แต่ลำพังความหลังอยู่นั่นแหละ ไก่แค่ลูกในทุนศักดินา ดีแต่นอนกินเงินแป๊ะเจี๊ยพวกเราอ่ะ เคยโผล่มาดูพวกเราไหมว่าลำบากเลือดตาแทบกระเด็นแค่ไหนอ่ะ
ก็ใช่เหรอสิวะ ตั้งแต่ฉันมาขายของที่ตลาดเนี่ยนะ ฉันก็ยังไม่เคยเห็นตลาดไหนเก็บเงินเยอะเท่ากับตลาดเนี่ยเลยอ่ะถ้าใครไม่จ่ายเงินมันนะเอานักเลงมาทงมันเล่นแผงเนี่ย ฉันยิ่งขายยิ่งขาดทุนอยู่ด้วยเนี่ย
ไถเงินน่ะยังไม่พอนะ อีนางผู้ดีที่ชื่อคุณพริ้งคุณเพลิงอะไรก็ไม่รู้อ่ะฮะมันยังส่งคนนะมาไถเป็ดไถไก่ไม่กินฟรีๆอ่ะ ฮะ คอยดูนะวันนึงถ้ากูเหลืออดขึ้นมานะกูจะผูกคอก็คือตายกลางตลาดเนี่ยเอาให้เป็นข่าวหน้าหนึ่งไปเลยให้ไม่รู้แล้วรู้รอดไป
แหม มันก็น้อยๆหน่อยนางสุภาคุณนุแกเพิ่งกลับมาแกจะไปรู้เรื่องอะไรที่ไหนเหรอ แต่ก็จริงของมันนะคะ คุณนุขาตั้งแต่คุณท่านสิ้นบุญไปเนี่ยคุณอาพิมพ์ของคุณนุเอาแต่ขึ้นค่าเช่าปีละ 2-3 ครั้งตามใจชอบเลยค่ะ พวกเราก็ก้มหน้าจ่ายกันไปสิคะ แล้วดูสภาพตลาดสิคะฝนตกที่หลังคาก็รั่ว แล้วก็ไม่เคยมีใครมาสนใจดูแลสักนิดเลยค่ะ
ใช่ใช่ มีทั้งตึกแถวที่ดินบ้านก็ใหญ่กว่าวังเจ้า ยังจะมาเบียดเบียนเงินคนจนหาเช้ากินค่ำอย่างพวกเราเนี่ย ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ ใช่ไหม
จริงอ่ะ
อ้าว ธนุ ไปไหนมานะลูก
เมื่อกี้นี้ออกไปที่ตลาดทับเทวามาครับยาย
แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
พวกแม่ค้าเก่าๆนะครับเขาก็ <coughs> เข้ามารุมผมกันใหญ่เลยฮะ ทำอย่างกับว่า ผมนี่เป็นดาราทีวีอย่างนั้นนะครับ
ก็แน่ละสิ เราน่ะเหมือนพ่อนักนี่ เมื่อสมัยที่คุณพี่ยังมีชีวิตอยู่นะ ท่านบริหารตลาดสดทับเทวาซะจนขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเชียว เคยมีคนยุท่าน ให้ขึ้นราคาค่าเช่าแผงนะ แต่นอกจากคุณพี่จะทำเฉยแล้ว ท่านก็ยังประกาศไม่ขึ้นค่าเช่าอีกเป็นเวลา10 ปี
นี่แล้ว <coughs> หลังจากสิ้นคุณพ่อแล้วคุณอาก็ ขึ้นค่าเช่าแผงทันทีเลยหรือเปล่าครับ
โอ้ย อาไม่กล้าหรอกจ้าใครจะไปกล้า อาน่ะกลัวพวกพ่อค้าแม่ค้ามันจะพายกพวกกันมารุมตบอาจะตายอยู่แล้ว นี่ขนาดอาไม่เคยไปแตะต้องอะไรพวกมันสักนิดนะ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย อาไปแวะซื้อของ พวกมันยังมารุมด่าอาซะเสียหายหาย อาก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกัน อาก็เลยรำคาญไม่อยากจะไปยุ่งด้วยก็ต่างคนต่างอยู่นั่นแหละ ไอ้ค่าช่องค่าเช่าอะไรก็ช่างๆมันเถอะ คิดเอาว่าซะสนองนโยบายคุณพี่ท่าน นี่ป่านเนี้ยพวกพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นน่ะมันไม่รวยกันอู้ฟู่จนใส่ทองกันเส้นโตๆไปแล้วเหรอ
คุณนุชตักขนมจีนให้วันหน่อยสิคะ
ครับ
ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าพี่นุไม่ได้ใส่แหวนนามสกุล
นั่นน่ะสิคะวันก็เพิ่งสังเกต
ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมเอา แหวนไปแลกกับข้าวตอนที่หลงป่าที่แอฟริกาครับ ตกลงว่าผมจะไล่คุณสุวินิจเขาออกพรุ่งนี้นะฮะ
ทำไมพี่นุ สุวินนี่มีความผิดตรงไหน
ทุจริตทางบัญชี จัดจ้างโดยไม่ได้รับอนุญาต ขึ้นค่าเช่าโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตซะก่อนส่งพวกนักเลงไปเก็บค่าแปะเจี๊ยะ ทำร้ายพวกแม่ค้า งานบริหารก็ไม่ได้เรื่อง ตอนนี้เนี่ย ตลาดก็ใกล้จะเจ๊งเต็มแก่แล้ว แค่นี้น่าจะเป็นเหตุผลพอที่จะไล่ออกนะครับ
พูดถึงเรื่องเจ๊งเนี่ย จะยกให้เป็นฝีมือของสุวินิตคนเดียวก็ไม่ได้นะคะคุณนุขา คุณอดีตก็มีส่วนร่วมผลงานนี้ด้วยเหมือนกัน
ไม่ได้นะพี่นุ พี่นุไล่สุวินิตออกไม่ได้นะพี่นุรู้ไหมว่าเป็นญาติใคร
<coughs> ญาติใครก็ช่างเถอะนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันไม่รักดีเนี่ยก็ไล่มันออกไปซะเถอะนะคะ ถ้าคุณนุแน่ใจว่าเขาเนี่ยทำให้บริษัทเสียหาย ไสหัวมันออกไปเลยดีกว่าค่ะ อย่าปล่อยให้มันมีโอกาสแก้ตัวนะคะนะสนับสนุนเต็มที่เลยละค่ะ
ขอบคุณคุณน้ามากครับ
ค่ะ
คุณนุไม่ทานหน่อยเหรอคะ หวานว่านี่หน้าตาน่าทานจังเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ดังเหมือนเทวา ให้เธอได้มาพบฉัน แต่เพราะอะไร
เชิญครับ